สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก อิลคาย กุนโดกันยอดมิดฟิลด์เลือดเบียร์เผยสาเหตุเบื้องหลังที่ทำให้ตัดสินใจอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้ซบบาร์เซโลนาพร้อมย้ำชัดการได้เล่นให้บาร์ซ่าถือเป็นสิ่งที่ตนฝันมาตั้งแต่เด็ก อิลคาย กุนโดกันกองกลางดาวดังทีมชาติเยอรมนีของบาร์เซโลนายอมรับว่าตนอาจได้อยู่ค้าแข่งกับแมนซิตี้ต่อไป หากสโมสรใช้เวลาไม่นานกว่าจะคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่อย่างจริงจัง ทั้งนี้ดาวเตะมาดเข้มวัย 32 ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยแมนซิตี้กวาดแชมป์ premierleague เอฟเอคัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองอย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ที่ผ่านมาได้เก็บข้าวของย้ายร่วมทีมบาร์เซโลนาแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่หมดสัญญากับทีมเรือใบสีฟ้า โดยอิลคาย กุนโดกันได้เปิดใจกับบิลสื่อชั้นนำของเมืองเบียร์เอาไว้ว่าซิตี้รอค่อนข้างนานกว่าจะเริ่มคุยเรื่องสัญญาอย่างจริงจัง ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นเร็วกว่านี้สักหน่อย บางทีสถานการณ์มันอาจแตกต่างไปจากนี้ แต่ท้ายที่สุดมันก็เป็นตอนจบที่สมบูรณ์แบบ เพราะมันคงไม่มีเวลาไหนที่ดีกว่านี้อีกแล้วในการได้ย้ายซบบาร์เซโลนา การได้เล่นให้บาร์เซโลนาถือเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก ผมไม่อยากลงลึกในรายละเอียด แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นค่อนข้างช้าจริงๆ เพราะในเมื่อเรากำลังอยู่ในช่วงการแข่งขันรอบก่อนรอง หรือรอบรองชิงแชมเปี้ยนลีก ผู้เล่นแต่ละคนต่างก็อยากมีสมาธิอยู่กับเกมการแข่งขันเท่านั้น ซึ่งณตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในอนาคต ผมไม่สามารถวางแผนอะไรได้เลย สโมสรไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ จนกระทั่งถึงเดือนพฤษภาคม นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ผมอยากมีการเปลี่ยนแปลง ที่เป็นแชมป์ถือเป็นความสำเร็จที่สุดยอดมากๆ แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถวางแผนได้ล่วงหน้าเช่นกัน อิลคาย กุนโดกันกล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา แมนซิตี้มา 7 คน เมสซี่ลุ้นสมัยที่ 8 เปิดโผ 30 แข้งลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี 2023 ฟรองก์ฟุตบอลนิตยสารลูกหนังชื่อดังสัญชาติฝรั่งเศส เปิดเผยรายชื่อ 30 ผู้เล่นที่มีลุ้นคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในฐานะนักเตะยอดเยี่ยมประจำปี 2023 เมื่อวันพุธที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา ลีโอเนล เมสซี่ยอดกองหน้าชาวอาร์เจนตินที่ได้รางวัลนี้มาแล้วถึง 7 ครั้ง ถูกยกเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้รางวัลบัลลงดอร์มาครอบครองเพิ่มอีกสมัย จากผลงานอันสุดยอดที่ช่วยทีมชาติอาร์เจนตินาผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ช่วงปลายปีที่แล้ว ขณะที่แมนซิตี้ซึ่งคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ที่ผ่านมา มีผู้เล่นถึง 7 คนในทีมชุดปัจจุบัน ที่มีชื่อลุ้นรางวัลนำทัพโดยเออร์ลิง ฮาลันด์ เควิน เดบรอยน์ และแบร์นาโด ซิลวา ส่วนเจ้าของรางวัลเมื่อปีที่แล้วอย่างคาริม เบนเซม่ามีชื่ออยู่ในโผเช่นกัน มากันต่อที่การสรุปรายชื่อ 30 ผู้เล่นลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ปี 2023 ฮูเรียน อัลวาเรซจากแมนซิตี้ นิโคล่า บาเรล่าจากอินเตอร์มิลาน จูด เบลลิงแฮม อดีตผู้เล่นบูรุสเซียดอร์ทมุนด์และปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับเรอัลมาดริด คาริม เบนเซม่า อดีตผู้เล่นเรอัลมาดริด ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับอัลอิติฮัด ยาซิน บูนู อดีตผู้เล่นเซบีย่า ปัจจุบันค้าแข้งกับอัลฮิลาล เควิน เดบรอยน์จากแมนซิตี้ รูเบน ดิอาสจากแมนซิตี้ อองตวนกรีซมันจากแอตเลติโกมาดริด อิลคาย กุนโดกัน อดีตผู้เล่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปัจจุบันค้าแข่งกับบาร์เซโลนายอชโก กวาดิโอ อดีตผู้เล่นแอร์เบไลป์ซิก ปัจจุบันค้าแข่งกับแมนซิตี้ เออร์ลิงฮาลันด์จากแมนซิตี้ แฮร์รี่เคน อดีตผู้เล่นท็อตแนมฮอสเปอร์ ปัจจุบันค้าแข่งกับบาเยิร์นมิวนิก คิมมินแจ อดีตผู้เล่นนาโปลี ปัจจุบันค้าแข่งกับบาเยิร์นมิวนิก รังดาวโกโลมูอานี อดีตผู้เล่นไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ปัจจุบันค้าแข่งกับแปเช ควิชาคาวาสเคเลียจากนาโปลี โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้จากบาร์เซโลนา เอมิเลียโน มาร์ติเนสจากแอสตันวิลล่า ลอตาโร มาร์ติเนสจากอินเตอร์มิลาน คิลิยัน เอ็มบัปเป้จากแปเช ลีโอเนล เมสซี่ อดีตผู้เล่นแปเช ปัจจุบันค้าแข่งกับอินเตอร์ไมอามี่ ลูก้า โมดริชจากเรอัลมาดริด จามาล มูซิล่าจากบาเยิร์นมิวนิก มาร์ติน โอเดกาจากอาร์เซนอล องเดร โอนาน่า อดีตผู้เล่นอินเตอร์มิลาน ปัจจุบันค้าแข่งกับแมนยูไนเต็ด วิกเตอร์ โอซิมเฮนจากนาโปลี โรดี้จากแมนซิตี้ บูคาโย ซาก้าจากอาร์เซนอล โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากลิเวอร์พูล เบร์นาโด ซิลวาจากแมนซิตี้ และเวนิซิอุส จูเนียร์จากเรอัลมาดริดทั้งนี้พิธีการมอบรางวัลนี้จะมีขึ้นในงานบัลลงดอร์ปี 2023 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เปลี่ยนใจแล้วโหมวอลเกอร์เตรียมต่อสัญญาใหม่กับแมนซิตี้ถึงปี 2026 สื่อเจ้าดังของอังกฤษได้รายงานว่าไคลวอลเกอร์เตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนซิตี้หลังจากที่เคยเกือบย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เคยมีกระแสข่าวออกมาอย่างหนักว่าวอลเกอร์อาจตัดสินใจย้ายไปค้าแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกยอดทีมจากเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันหลังจากที่แข้งวัย 33 ปีน้อยใจจากเหตุการณ์ที่เขาถูกดรอปเป็นตัวสำรองในเกมที่ทัพเรือใบสีฟ้าเจอกับอินเตอร์มิลานในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและได้โอกาสลงสนามในช่วงท้ายเกมเท่านั้นแม้ว่าจะมีข่าวมาตลอดทั้งช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายดูเหมือนนักเตะจะเปลี่ยนใจไปแล้วเมื่อทางเดอะแอตแลนติกได้รายงานว่าฟูลแบ็กชาวอังกฤษเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนซิตี้ออกไปอีก 2 ปีหรือจนถึงปี 2026 ประกอบกับบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวหลังเกมที่ทัพเรือใบสีฟ้าเอาชนะฟูแล่ม 5-1 เอาไว้ว่ามันใกล้มากๆแต่เรื่องฟุตบอลมันสามารถเกิดขึ้นได้สิ่งต่างๆสามารถพลิกผันได้ใช่แล้วการขยายสัญญากำลังจะเกิดขึ้นมันเป็นฤดูกาลที่ 7 ของผมที่นี่และผมรู้สึกเหมือนเป็นหนึ่งในแข้งอาวุโสมันยังมีเควินเดอบรอยน์จอห์นสโตนแบร์นาโดซิลวาและเอเดอร์สันจาก 2-3 ฤดูกาลแรกที่เป๊ปเข้ามาผมรักสถานที่แห่งนี้ผมมีประสบการณ์สิ่งที่ฝันถึงที่นี่โดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้วเพราะงั้นทำไมคุณต้องอยากออกจากสโมสรแห่งนี้ล่ะ ไคลวอลเกอร์กล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเดลิเมลสื่อของอังกฤษระบุ FA สนใจเป๊ป กวาร์ดิโอลามาคุมทีมชาติอังกฤษหลังจากแกเรธ เซาเกตจะหมดสัญญากับการคุมทัพสิงโตคำรามตอนจบปี 2024 สมาคมฟุตบอลอังกฤษ FA กำลังพิจารณาที่จะดึงเป๊ป กวาร์ดิโอลามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีมชาติอังกฤษเมื่อถึงเวลาที่แกเรธ เซาเกตลงจากตำแหน่งตามรายงานของเดลิเมลสื่อของเมืองผู้ดีตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมามีทั้งแฟนบอลอังกฤษที่ชื่นชอบเซาเกตจากการที่เขาพาทีมเข้าถึงรอบลึกๆได้หลายทัวร์นาเมนต์และคนที่ไม่ชอบเขาเพราะมองได้ว่าขุมกำลังชุดนี้ของสิงโตคำรามควรที่ต้องมีแชมป์ติดมือได้แล้วปัจจุบันสัญญาของเซาเกตมีผลจนถึงแค่ช่วงจบปี 2024 จะเป็นรายการสุดท้ายของเขาในฐานะกุนซือของอังกฤษทำให้ FA เริ่มพิจารณาว่าถ้าเกิดเซาเกตลงจากตำแหน่งแล้วนั้นใครที่เหมาะจะเข้ามาสารงานต่อจากเขาและกวาร์ดิโอลาก็คือคนที่ FA หมายตาเอาไว้ปัญหาสำหรับเรื่องดังกล่าวก็คือกวาร์ดิโอลายังเหลือสัญญากับแมนซิตี้ถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2025 ทำให้มันอาจจะต้องมีการจ่ายค่าฉีกสัญญาหาก FA อยากได้กัวเดียล่ามาคุมทีมชาติจริงๆ โดยที่เดลิเมลเสริมว่า FA ไม่ปิดโอกาสที่จะขยายสัญญาให้เซาเกตคุมทีมไปจนถึงศึกฟุตบอลโลก 2026 เช่นกัน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ